สงกรานต์เลือด แสงแดดยามบ่ายของวันสงกรานต์แผดเผาถนนที่แออัดไปด้วยผู้คนในเมืองเชียงใหม่ เสียงหัวเราะและเสียงเพลงดังก้องทั่วถนนคนเดิน ทุกคนต่างสาดน้ำใส่กันอย่างสนุกสนาน เหลือเพียงสาวน้อยคนหนึ่งที่ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย พลอย มาเล่นน้ำกันเถอะ เสียงของเพื่อนดังแว่วมา พลอยส่ายหน้าช้าๆ ความทรงจำเมื่อห้าปีก่อนยังคงหลอกหลอนเธออยู่ สงกรานต์สำหรับเธอไม่ใช่เทศกาลแห่งความสุขอีกต่อไป แต่เป็นวันที่เธอสูญเสียน้องชายในอุบัติเหตุรถชนตอนเล่นน้ำสงกรานต์ ไม่เป็นไร ฉันขอดูอยู่เฉยๆ ดีกว่า พวกเธอไปสนุกกันเถอะ พลอยตอบเพื่อนไปอย่างเหนื่อยๆ คืนนั้น หลังจากที่เพื่อนๆ แยกย้ายกลับที่พัก พลอยเดินกลับบ้านเช่าเก่าๆ ของเธอในซอยเล็กๆ ในตัวเมืองเชียงใหม่ เธอเช่าบ้านหลังนี้เพราะค่าเช่าถูกผิดปกติ แม้จะมีข่าวลือว่าเจ้าของบ้านคนก่อนเสียชีวิตอย่างน่าสงสัย ขณะที่พลอยกำลังอาบน้ำ เธอได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาจากห้องน้ำ พี่ช่วยหนูหน่อย พลอยสะดุ้งหันไปมองรอบห้องน้ำแต่ไม่พบใคร ใครน่ะ พลอยถามด้วยเสียงสั่นเครือ ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงน้ำหยดจากฝักบัวที่ดังเป็นจังหวะ ตลอดทั้งคืน พลอยรู้สึกไม่สบายใจ เธอฝันร้ายถึงเด็กผู้หญิงในชุดสงกรานต์สีขาวที่เปื้อนเลือด กำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง เช้าวันรุ่งขึ้น พลอยตื่นมาพร้อมกับรอยเล็บที่แขนของเธอ เธอตกใจมาก เธอจึงรีบไปถามเพื่อนบ้านเกี่ยวกับประวัติของบ้านหลังนี้ คุณป้าคะ บ้านหลังนี้มีอะไรแปลกๆ หรือเปล่าคะ พลอยถามป้าวัยกลางคนที่อาศัยอยู่บ้านข้างๆ ป้าคนนั้นมองพลอยด้วยสายตาหวาดระแวง ก่อนจะตอบเสียงเบาๆ เจ้าของบ้านคนก่อนมีลูกสาวคนหนึ่ง เธอหายตัวไปในวันสงกรานต์เมื่อสามปีก่อน พ่อของเด็กเสียใจมากจนฆ่าตัวตาย คนเล่าว่าเขาฆ่าลูกสาวตัวเองเพราะหึงหวงที่เธอจะแต่งงานกับคนอื่น พลอยรู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัว แล้วเขาฝังเด็กคนนั้นที่ไหนคะ พลอยถามด้วยเสียงสั่นเครือ ไม่มีใครรู้ บางคนบอกว่าอยู่ใต้บ้านนั่นแหละ ป้าพยักหน้าไปทางบ้านของพลอย คืนนั้นพลอยกลับมาที่บ้านพร้อมกับความตั้งใจจะค้นให้พบความจริง เธอเริ่มสังเกตเห็นรอยเปื้อนแปลกๆบนพื้นห้องน้ำที่ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน เมื่อเธอจ้องมองนานๆ รอยเปื้อนนั้นเหมือนจะเคลื่อนไหวเป็นรูปลูกศร ชี้ไปยังพื้นใต้อ่างล้างหน้า ด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัว พลอยพยายามดันอ่างล้างหน้า และพบว่ามันเคลื่อนที่ได้ เผยให้เห็นช่องเล็กๆในพื้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม ช่วยหนูด้วย พลอยรวบรวมความกล้า เปิดไฟฉายส่องลงไปในช่อง เธอเห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น กระดูกมือเล็กๆกำลังโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน พระเจ้า พลอยกรีดร้อง ถอยหลังไปชนผนัง คืนนั้นพลอยนอนไม่หลับ เธอได้ยินเสียงกระซิบตลอดทั้งคืน เด็กผู้หญิงในชุดสงกรานต์ปรากฏตัวในความฝันของเธออีกครั้ง คราวนี้เธอพูดชัดเจนขึ้น พี่ต้องช่วยหนู เขาฆ่าหนู แล้วซ่อนหนูไว้ หนูอยากกลับบ้าน วันรุ่งขึ้นเป็นวันสุดท้ายของสงกรานต์ พลอยตัดสินใจไปหาตำรวจ แต่ไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เธอเล่า พวกเขาคิดว่าเธอเพียงแค่เครียดหรือเมาค้าง ด้วยความสิ้นหวัง พลอยกลับมาที่บ้านอีกครั้ง เพราะเธอรู้ว่ามีเพียงเธอเท่านั้นที่จะช่วยวิญญาณเด็กผู้หญิงคนนี้ได้ เมื่อพลอยกลับมาถึงบ้าน เธอพบว่าน้ำกำลังไหลล้นออกมาจากห้องน้ำ แต่ว่าน้ำนั้นไม่ใช่น้ำธรรมดา มันกลับเป็นสีแดงเข้มเหมือนกับเลือด พลอยยืนตัวแข็งอยู่หน้าห้องน้ำ เลือดไหลออกมาจนถึงเท้าของเธอ ในห้องน้ำ เธอเห็นร่างของเด็กผู้หญิงในชุดสงกรานต์สีขาวยืนอยู่ ใบหน้าซีดขาว ดวงตาว่างเปล่า หนูชื่อแก้ว พ่อของหนูฆ่าหนูเพราะหนูจะหนีไปกับแฟน เขาฝังหนูไว้ใต้ห้องน้ำนี้ วิญญาณของแก้วกระซิบ พลอยกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ฉัน ฉันจะช่วยเธอได้ยังไง พี่ต้องเอากระดูกของหนูไปทำบุญ ให้หนูได้ไปเกิดใหม่ แก้วตอบ พร้อมน้ำตาสีแดงไหลออกมาจากดวงตา ด้วยความกล้าหาญที่เธอไม่เคยรู้ว่าตัวเองมี พลอยตัดสินใจขุดพื้นห้องน้ำในคืนนั้น เธอพบโครงกระดูกของเด็กสาว พร้อมกับสร้อยคอเงินเล็กๆ ที่มีจี้รูปหัวใจ เช้าวันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของสงกรานต์ พลอยนำกระดูกไปที่วัด เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระฟัง และขอให้ท่านทำพิธีให้แก้ว ขณะที่พิธีกำลังดำเนินไป พลอยเห็นแก้วยืนอยู่ข้างๆเธอ คราวนี้ใบหน้าของแก้วสงบและมีรอยยิ้ม ไม่มีเลือดบนชุดสงกรานต์สีขาวของเธออีกต่อไป ขอบคุณนะพี่ หนูจะได้ไปเกิดใหม่แล้ว แก้วกระซิบ ก่อนจะค่อยๆ จางหายไป พร้อมกับกลีบดอกไม้ที่ปลิวมาตามลม หลังจากวันนั้น พลอยไม่เคยเห็นแก้วอีกเลย แต่บางครั้งเมื่อถึงวันสงกรานต์ เธอรู้สึกได้ถึงลมเย็นๆ ที่พัดผ่านและกลิ่นดอกไม้หอมๆ พลอยได้เรียนรู้ว่าความกลัวของเธอที่มีต่อสงกรานต์นั้นไม่ได้ช่วยให้เธอก้าวผ่านความเศร้าเสียใจที่สูญเสียน้องชายไปได้ การที่เธอกล้าเผชิญหน้ากับวิญญาณของแก้วและช่วยให้เธอได้ไปสู่สุคติ ทำให้พลอยเข้าใจว่าความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ ปีต่อมา พลอยกลับมาเล่นสงกรานต์อีกครั้ง เธอสาดน้ำและหัวเราะอย่างมีความสุข ในมือของเธอคือสร้อยคอเงินรูปหัวใจที่เธอพบกับกระดูกของแก้ว เพื่อเตือนใจเธอว่าชีวิตนั้นเปราะบางแต่ก็งดงาม เหมือนน้ำที่ไหลผ่านนิ้วมือ เราต้องใช้มันอย่างคุ้มค่าและมีความสุขในทุกๆวัน บางเทศกาลแห่งความสุข อาจซ่อนเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากเจอ แต่ในความมืดมิดนั้น บางครั้งเราจะพบแสงสว่างที่นำทางให้เราก้าวข้ามความกลัว สู่การเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามกว่าเดิม สงกรานต์เลือด เรื่องเล่าที่จะทำให้คุณมองเทศกาลน้ำไทยในอีกแง่มุมหนึ่ง ฝากติดตามและกดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบเรื่องเล่าแนวนี้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป ขอบคุณครับ